ค่ะมาที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะเหล่าโอตะจะต้องกรี๊ดกันสนั่นค่ะ เพราะทาง THAI - DENMARK MILK LAND เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะ กับวง BNK48 ค่ะ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนะคะ ตอนนี้รุกเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่เป็นรุกตลาดเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ค่ะ คว้ากลุ่มศิลปินไอดอลชื่อดังค่ะ BNK48 มาเป็นพรีเซนเตอร์ร้าน THAI - DENMARK MILK LAND โดยนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีแถลงข่าว เปิดตัวศิลปิน BNK48 เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับร้าน THAI - DENMARK MILK LAND และผลิตภัณฑ์ใหม่ของ THAI - DENMARK MILK LAND ซึ่งการที่องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ได้ดึง BNK48 มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับร้าน THAI - DENMARK MILK LAND นั้น ก็เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นตัวแทนของเยาวชนในการสร้างการจดจำส่งเสริม และรณรงค์การบริโภคนมในกลุ่มนักเรียน นักศึกษา รวมถึงประชาชนทั่วไป ให้เลือกดื่มนมโคสดแท้ 100% แบบไม่ผสมนมผงค่ะ
สำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะของร้าน THAI - DENMARK MILK LAND นะคะก็มีทั้งหมด 4 เมนูค่ะ ได้แก่กลุ่มโยเกิร์ต season ประกอบไปด้วย 2 เมนูใหม่คือป๊อปป๊อปโยเกิร์ตและแทมมี่จูซี่โยเกิร์ตค่ะ และกลุ่มคีโตลาวาประกอบด้วย 2 เมนูใหม่นะคะ ก็คือโกโก้ลาวาคีโตและมอคค่าลาวาคีโตค่ะ ซึ่งเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับเทรนด์ในการดูแลสุขภาพของผู้บริโภคในปัจจุบันเลยนะคะ เราไปฟังรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ จากท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันค่ะ
ยุคใหม่รุ่นนี้มีความคิดดีๆ และมีแนวความคิดในการสื่อสารในรูปแบบต่างๆ ถ้าเราสื่อสารเราอาจจะสื่อสารได้แค่อย่างสองอย่าง แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นใน BNK ในการสื่อสารเนี่ยเขามีเทคนิคและเขามีการสื่อสารเนี่ยหลาย ๆ อย่างจะได้เข้าถึง ทุกวัยทุกอาชีพเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นจุดหนึ่งละที่เราคิดว่าเราน่าจะเลือก BNK ซึ่งเข้าถึงทุกเพศทุกวัย แล้วก็เป็นเยาวชนเด็กรุ่นใหม่ ซึ่งสามารถจะสื่อสารกันได้เร็วรวดเร็วขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมสามารถพบกับผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ที่ร้าน THAI - DENMARK MILK LAND ทุกสาขานะคะ พร้อมเครื่องดื่มหลากหลายเมนูที่มีส่วนผสมของนมไทยเดนมาร์ก นมโคสดแท้ 100% ไม่ผสมนมผง ไม่ว่าจะเป็นเมนูชากาแฟ หรือว่านมสดรสชาติต่างๆ และสามารถติดตามกิจกรรมความเคลื่อนไหวต่างๆ ได้ที่ Facebook Milkland Story ค่ะ แหมน้องๆ น่ารักสดใสนะคะ ได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
เนาะ
เขาเรียกว่าวงใหม่
ใช่
เห็นแล้วย้อนไปถึงเราสมัยเด็กๆ
ค่ะ ค่ะ
น่ารักสดใสสู้น้องไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้ค่ะ <laughs> นะคะ
<laughs> นะคะ